สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ประหยัดก็พาชมบรรยากาศนะคะฝนตกนะคะ ระหว่างเดินทางค่ะ เดินทางไปหาซื้อของที่ขาดเอาไว้มาขายนะคะ เส้นทางจาก บ้านเมืองเก่าถึงภูเวียงนะคะ ระยะทางก็ประมาณ8 กิโล 9 กิโลค่ะ พาชมบรรยากาศสองข้างทางไปก่อน ฝนตกหนักมาก หนูง่วงนอนเหรอลูก ฝนตกก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ข้อดีก็ ทุกอย่างเย็นชุ่มฉ่ำ ชาวนาก็ สบายใจก็มีน้ำ แต่คนค้าขายลำบาก หนูถ้าขึ้นรถหนูจะง่วงใช่ไหมลูก หนูน้อยมัตเตอร์ก็มาด้วยนะคะ
แม่ปัดออกให้หน่อย ปัดออกให้หน่อย ฝนตกหนักมากเลย
<laughs> หลานชายบอกให้คุณแม่ปัด <laughs> หน้ากระจกรถ มัว มองไม่เห็นหรอก ประหยัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ